เฮ้ย
ลิเก มึงสวนมือกูแล้วเนี่ยนี่
กูจะเล่นยังไงก็ได้กูมาช่วยกูมาช่วย
เห็นแล้วค่าตัวไปแล้วอ่ะ
กูคืนไปแล้วเรียบร้อย
มึงแทงที่ตายไหมอ่ะ
ตาย ตายซะดีกว่า
ทำไม
ปีหน้าสอนรามบอกห้าคืน อย่าสอนรามหามาไอ้พี่เล่นแบบนี้
เฮ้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 
เอาแล้วเฮ้ย
โยกฮีกับเพื่อถึงตัวใช่ไหม
ไม่เชื่อสิโรคจิต
รักองค์หญิง
เฮ้ย
จะทำอะไรเนี่ยอุบากร
จะมาซ้ำน้ำตาให้
ไม่ต้องไปยุ่งกับหญิงเลย
นิดนึงนะ
ไม่ชอบไปไกลๆนะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิ่งในอารมณ์หุ่นน้องมาช่างมาสมเอวบางร่างกลมทรงผมโสพีหุ่นนี้ที่พี่หานักพี่นัทแอบรักตัวน้องเข้าแล้วตอนนี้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 
ช่วยด้วย ทำไมเมียมาด้วยยังขาดของอีกไงฮะ
มันไม่ให้ มันไม่ให้นอนด้วย
ทุเรศ อย่าไปยุ่งนะอุบากรนี่
นะ ไอ้เป็นไงแล้วแม่ชงยงแล้วพอเห็นตัวโกงแล้วแหมทำจะหนี
ไม่ชอบ
เห็นพี่ทำเหมือนเห็นหมาดูซิทำหน้าเหมือนคนเหม็นขี้ตัวโกงเหมือนคนมีกรรมก็คงเรื่องเขาทำให้เบลเล่นแบบนี้เขาให้ฆ่าเบลก็ต้องฆ่าถ้าเบลไม่ฆ่าเขาก็ว่าไม่ดี
สำออย
ขอให้ปั้มเบลก็ต้องปั้มถ้าเบลไม่ปั้มมันก็ผิดหน้าที่
โรคจิตนี่
ปั้มน้องไม่ต้องถูกด่าไม่ปั้มน้องไม่ต้องถูกด่าสอนรามหามาให้พี่เล่นแบบนี้
อย่านะ เฮ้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 
เอาแล้วเฮ้ย
โยกฮีกับเพื่อถึงตัวใช่ไหม
ไม่เชื่อสิ ช่วยด้วย
ถ้าไม่ยอมแล้วแม่ทูลหัวถ้าไม่ยอมแล้วแม่ทูลหัว
ไม่เอา โอ้โห ของขาดขนาดนั้นเลยไงฮะ
ขาดเดี๋ยวจะไปตรงแยกไฟแดงไปกับผัวแก
ปากดี
มนตรีช่วยรวยผมปั้มที่
เอาเฮ้ย
หยุดนะ
ทำไม
จะหนีสิ
เอา
เธอหนีฉันไม่พ้นหรอก
เฮ้
เลตยาน้ำหนักมันขึ้นแล้ว
เสียร้องขอความช่วยเหลือ
องค์หญิงเราจะปรับความเข้าใจได้หรือเปล่า
เจ้ามังท่อได้ยินแล้ว
องค์หญิง พัทยา
ช่วยด้วย
เอา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย องค์หญิงพัทยา
เฮ้
อยู่ไหนพี่เจ้าค่ะ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ
องค์หญิงเนตยา
มาแล้วเฮ้
องค์หญิง
ย
องค์หญิง ไอ้กง
ช่วยด้วย
ด้วยความ โอ้ยไม่กล้าไหวเลย
ไอ้กง
ช่วยด้วย
ไอ้กง
เฮ้ย
ลิเก มึงสวนมือกูแล้วเนี่ย กูต่อยมึงไปนู้นสิ
กูจะเล่นยังไงก็ได้กูมาช่วย
มาช่วยเหรอ
เออ
เก่งแล้วค่าตัวไปแล้วอ่ะ
กูคืนไปแล้วเรียบร้อย
น้ำใจบุญจริงๆเลย
อย่าลืมไปช่วยงานกูแล้วกันเบตง
บนอะไรบนให้เมียจับไม่ได้
อันนั้นมึงอะเปล่า ปากดีฟันแม่ง มา
ระวังตัวนะ
มึงมาไวจัง
เฮ้ย ไอ้ข้อ
เฮ้ย ไอ้กง
โอ้โห
มึงแทงที่ตายไหมอ่ะ
ตาย ตายซะดีกว่า
ทำไม
ปีหน้าสอนรามบอกห้าคืน ตาย
ลิเกรู้มากรีบตายก่อนนะนะ ขอบคุณนะคะ
อะไรวะ
ขอบคุณนี้ด้วยนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
เออ